สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการเก็บเลเวลอีกสไตล์นึงครับนั่นคือการทำ quest นั่นเอง ซึ่งการทำ quest เนี่ย map ที่แนะนำนะครับจะเป็นทางด้านเกาะไฟครับตั้งแต่ทะเลสาบสีเงินเป็นต้นไปเลย แต่ว่าในคลิปนี้จะแนะนำเป็นทะเลสาบสีเงินแค่ map เดียวก่อนนะครับ โดยถ้าเพื่อนๆมีเลเวล Tamer ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Digimon ที่จะเริ่มรับ quest ได้เนี่ยประมาณเลเวล สี่สิบสี่ ก็จะสามารถทำ quest ภายใน map ทะเลสาบสีเงินทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมี quest รายวันขึ้นมาให้ทำนะครับ โดยที่ quest รายวันเนี่ยแต่ละ quest ก็จะให้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างสูงนะครับ ยกตัวอย่างสัก quest หนึ่งละกัน ใน quest นี้จะให้ไปหาของจากโคโลมอนจำนวน สาม ชิ้นนะครับ จะได้ อี เอ็กซ์ พี หกแสน เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูสัก quest หนึ่งครับว่าเมื่อได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วจะเป็นยังไงเอาละครับ เมื่อได้ของครบแล้วนะครับ ก็จะกลับไปส่ง quest ที่ เอ็ม พี ซี พาตามอนกันเลยนะครับ เอาละครับ แล้วก็จะมาส่ง quest แล้วนะครับสำหรับการส่ง quest ก็ปกติเลยครับ อ่า โดย อี พี หกแสน เนี่ย เราจะลองส่งกับทาเนมอนที่เลเวลหนึ่งเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอ่า ก็จะเห็นได้ว่าเลเวลค่อนข้างกระโดดนิดนึงนะครับ เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี ได้รับค่อนข้างสูง แต่ทีนี้เมื่อทำ quest ใน map ทั้งหมดเนี่ย ก็คือเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ Digimon เรายังไม่เข้าเงื่อนไขที่จะรับ quest ได้ ดังนั้น quest เลยไม่ขึ้น อ่า เมื่อเรารับ quest ทั้งหมดแล้วก็ทำทั้งหมดเนี่ยในเกาะไฟล์ ก็น่าจะได้เลเวลประมาณสี่สิบหน่อยๆครับ สำหรับ ถ้าส่ง quest ที่เลเวลหนึ่งนะครับ ก็ยังไงอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ สามารถทำได้วันละครั้ง ถ้าเกิดผ่านเที่ยงคืนไปแล้วก็จะรีเป็นของวันใหม่ ยังไงก็ถ้าชอบสไตล์นี้ก็ลองได้เลยครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับ สวัสดีครับ